แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียว
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรูปแบบการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ของโรงเรียนวัดดอนทรายสุวรรณรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ Shopping กขสู่การอ่านออกเขียนได้ค่ะ จากปัญหาที่ยาวนานของการระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนเกิดการถดถอยด้านการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนวัดดอนทรายจึงคิดโมเดลขึ้นมาคือ Shopping โมเดลในการบริหารจัดการทั้งระบบดังนี้ S SWOT วิเคราะห์สภาพการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน โดยดำเนินการคัดกรองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตามระดับปัญหาและบันทึกข้อมูล H Healthy and Happy ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ที่เอื้อให้นักเรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ เช่น มาตรการ หกหกเจ็ด การรับประทานอาหารเช้า ทำเป็นยิม O Occasion สร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง นำผลที่ได้จากการคัดกรองนักเรียนมาเรียงลำดับและจัดกลุ่มนักเรียน จัดกิจกรรมกระตุ้นการอ่านออกเขียนได้ เช่น การประกวดท่องบทกลอน การประกวดคัดลายมือ การประกวดอ่าน รวมถึงสนับสนุนเครื่องมือโน้ตบุ๊ก การใช้สื่อทำมือ การสอนซ่อมเสริม
ขอเอ ขอเอนอ ขอเอนอเอก
P ตัวที่หนึ่ง Participle การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการเร่งรัดการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างพันธสัญญาร่วมกันระหว่างผู้ปกครอง คณะครู ผู้บริหารสถานศึกษา P ตัวที่สอง พี แอล ซี การพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คณะครูนำเอาปัญหาการอ่านออกเขียนได้มาพูดคุยเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง I Innovation คือการบูรณาการกิจกรรมในวิถีการทำงาน จนสุดท้ายสามารถสร้างนวัตกรรมของตนเองได้ เช่น Shopping กข เส้นทางหมูกระทะ กิจกรรมค่ายเร่งรัดการอ่านออกเขียนได้ในยุค New Normal และ Two on Air N นิเทศ การกำกับติดตามด้วยกระบวนการนิเทศภายใน มุ่งเน้นพัฒนาครูรอบด้าน เพื่อให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวก เช่น จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning G Grow เป้าหมายคือนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ตามคุณลักษณะของเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าห้า และนี่คือรูปแบบการบริหารจัดการการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโรงเรียนวัดดอนทราย Shopping โมเดล เราไปดูการจัดการเรียนการสอนกันเลยนะคะ เราจะมาเล่นเกมกันก่อนมาดูซิวันนี้คุณครูมีเกมอะไรมาให้เล่นอ่าเขาบินได้ใช่ไหมทายอะไร นะนกใช่ไหมมาดูเฉลยกันว่านักเรียนตอบถูกไหม ภาษาอังกฤษของนกคือ อ่าพร้อมกันอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม อ่า bird ที่แปลว่า นก
ลอเอเล ดอเอเด วอเอเว กอเอกอเอ คอเอ
ขอเอกอเขก
ขอเอกอขีสอเอกอสี
อ่ะดูคำแรกค่ะอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไร
อี
อ่ะพริกไทยอ่ะสะกดพริกไทยภาษาอังกฤษ
P W E R Pepper พริกไทย
อ่าเก่งมาก